เลขาอารีมอบโอวาท สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงงานไทย เตรียมส่งทำงานต่างประเทศ มุ่งสู่เป้าหมายส่งแรงงาน หนึ่งแสน อัตรา เผยคืบหน้าล่าสุดส่งแล้ว ห้าหมื่นสามพัน คน วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบหมายนายอารี ไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมให้โอวาทแก่แรงงานไทย สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ที่เข้ารับการอบรมก่อนเดินทางไปทำงานในไต้หวัน ญี่ปุ่น และซาอุดิอาระเบีย โดยมีนายสมชาย มรกตศรีวรรณ อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวรายงาน นายสันติ นันตสุวรรณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นายสิบหมื่นชัย โพธิสิน รองอธิบดีกรมการจัดหางาน ผู้บริหารกรมการจัดหางาน ผู้แทนบริษัทจัดหางาน เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมพิธี ณ ห้องประชุมชั้น ห้า อาคารกระทรวงแรงงาน นายอารี ไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่า กระทรวงแรงงานตั้งเป้าหมายจะส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ หนึ่งแสน อัตรา ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้พี่น้องแรงงานไทยมีรายได้มั่นคง และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ซึ่งก่อนเดินทางไปทำงานต่างประเทศ กระทรวงแรงงาน โดยกรมการจัดหางาน จะต้องอบรมคนหางาน เพื่อเตรียมความพร้อมให้แรงงานไทยได้มีความรู้เข้าใจขั้นตอนการไปทำงานต่างประเทศ และปฏิบัติได้ถูกต้อง ทราบเงื่อนไขตามสัญญาจ้างงาน สภาพการจ้าง และขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม ประเพณี มีความพร้อมในการทำงาน และเกิดความมั่นใจ รวมทั้งรู้ช่องทางขอความช่วยเหลือ ทราบสิทธิประโยชน์ และการคุ้มครองคนหางานตามกฎหมาย โดยในวันนี้มีแรงงานไทยเข้ารับการอบรมจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เพื่อเตรียมเดินทางไปทำงานในไต้หวัน สี่ร้อยสามสิบสาม คน ในตำแหน่ง คนงานฝ่ายผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม ญี่ปุ่น สิบสอง คน ในตำแหน่งช่างเชื่อม และคนงานฝ่ายผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม และซาอุดิอาระเบีย สอง คน ในตำแหน่งช่างเขียนแบบและช่างเหล็ก ซึ่งทั้งหมดเดินทางไปทำงาน โดยมีบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง
การดูแลแรงงานเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ก็ตั้งเป้าหมายว่านะครับว่าเราจะส่งคนงานคนส่งแรงงานออกไปต่างประเทศเนี่ยให้ได้หนึ่งแสนอัตรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ ถือว่าเราทำไปได้ครึ่งแล้ว ใครถ้าตั้งใจให้ไปทำงานให้ดีนะ ตั้งใจทำงานให้ดี แล้วก็รักษาข้อกฎหมายรักษาระเบียบประเพณีเขา ตั้งใจทำงาน อย่าไปทำอะไรที่มันสิ่งที่เขาห้าม ก็เป็นผลดีกับตัวเรา ถ้าสิ่งไหนที่ทำไม่ถูกไม่ต้องก็เจอคดี อย่างข้อกฎหมายก็ยุ่งยากกันไปใหญ่อีก ก็ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องชุดนี้นะคงจะตั้งใจไปทำงาน และคงจะได้รับรางวัลดีเด่นกันมาพอสมควร
ด้านนายสมชาย มรกตศรีวรรณ อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่า กรมการจัดหางานขานรับนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มุ่งมั่น ส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศให้ได้ หนึ่งแสน อัตรา ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรักษาการจ้างงานในตลาดแรงงานเดิม ควบคู่กับการขยายตลาดแรงงานใหม่ในต่างประเทศ รวมทั้งส่งเสริมให้แรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ความคืบหน้าล่าสุดได้ส่งคนหางานไปทำงานต่างประเทศแล้ว ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสี่ คน ใน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศ ซึ่งอัตราอันดับแรกที่มีการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานมากที่สุดได้แก่ ไต้หวัน สาธารณรัฐเกาหลี ญี่ปุ่น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสหรัฐอเมริกา สำหรับผู้ที่สนใจเดินทางไปทำงานต่างประเทศ สามารถติดตามข่าวสารการประกาศรับสมัครได้ที่เว็บไซต์ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเวอร์ซีส์ และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด หรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานคร พื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน โทร หนึ่งหกเก้าสี่